ไม่เอาไม่เอาไม่เอาจะไปกับแฟน
ใครเป็นไรอ่ะ อ้าวทำไม เดี๋ยวแล้วรถอ้าวแล้วไปไหนอ่ะคนขับ
อยู่นี่ไงจะไปกับแฟนจะไปกับแฟน
ฮะ
ไปกับแฟนมุ้ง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 อ่ะมุ้งมุ้งแก้มหน่อยได้มุ้ย
อะไรนะ มึงพูดมาให้หมดอ่ะมึงพูดมาให้หมดเดี๋ยวกูจะโอเวอร์เลย
แก้มหน่อยได้มุ้ย
กูจะไปฟ้องพี่พา กูรับไม่ได้ กูรับไม่ได้มึงเอามาใหม่สิอะไรมุ้งมุ้งของมึงไงมุ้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 งจะไปกับแฟน
โชว์ชุดใหม่เร็ว
มุ้ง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 จะไปกับแฟนเนี่ย
ชุดนักกล้ามของหมูแพนด้า
งอนเลย
โห
ตัวมันดูบวมๆปะ
ใช่ คืออะไรวะตัวกูบวมไอ้เวน
เนี่ยตัวมันบวม
บูลลี่กูหนึ่ง
ไม่ได้เดี๋ยวมึงอันนี้คือมึงร้อนตัวกูบอกว่าชุดเขาดูบวม
อ๋อชุดแต่ไม่ได้ว่ากู
อย่างเงี้ยมันคืออย่างเงี้ยต้องจ่าย1,500,000เพื่อเปลี่ยนชุดนี้แล้วก็เพิ่มชุดใหม่ชุดหนึ่ง
อีนี่ขายเก่งนะมึงอ่ะ
มันต้องหุ่นเพียวๆเห็นไหมหุ่น
ต้องไปเติม
เพียวๆมึงแก้ม รับไม่ได้ว่ะ อีฮี
ไม่ก็
มึงแก้ม
ทำไมรับไม่ได้
มึงแก้มทำไม
โอ้ยน่ารักขนาดนี้พาขึ้นทำไมอ่ะ
เกลียด
เข้าใจเบ้าข้างแฟนอ่ะเข้าใจเบ้า
ไม่เข้าใจไม่เคยมีแฟนเว้ย มึงอุ้ยอะไร
มีแล้วมีหมดแล้วมีทุกอย่าง
มาทำอะไรอ่ะ
ไม่ซีเรียสเลย
อ๋อฝั่งนู้นมีกี่คน
พาป้ามาลงสมัครน่ะ
พาคนแก่มา
พาคนแก่มาลงสมัครตีเจ้ายุทธได้เจ้ายุทธภพน่ะเฮ้ยเจ็บเลย
เราเองก็แก่ไม่ใช่หรอ
โอเคงั้น
ไม่แก่แก่ที่ไหนดูหน้าสิออกจะหนุ่มขนาดนี้
เดี๋ยวนี้คือคนเยอะมากเลย
ไม่เยอะประมาณ5 ประมาณ5 6 6 7 คนอ่ะ
เขาไปฟาร์มไหนกันรู้ไหมเดจะได้ไปป่วนถูก
เดี๋ยวนี้หรอ
ใช่
พิซซ่า
อ๋อ
หมูผู้เล่นใหม่น่าจะเยอะ
หมูก็น่าจะเจอประชาชนใหม่
อ๋อ อุ้ยมีฝาแฝดด้วยอ่ะ
ผมว่าผู้เล่นใหม่เขาไปฟังพิซซ่ากันเยอะเลยนะ
แฝดแพ้เลยแพ้ แยกออกยากมาก
อุ้ยทำไมเหมือนกันจัง
ไข่อ๋อไข่เจียวดาวเหรอ
เจียวไข่ดาว
โอ้เหมือนกันมากเลยอ่ะ
เหมือนทุกอย่าง
ผมเชื่อเลยว่า
รอยสักข้างหลังอ่ะถ้าเกิดใส่ชุดนี้คือแยกไม่ออก
ใช่ผมเชื่อเลยว่าคุณฮาเดสแยกไม่ได้
แล้วก็จะมีสีผมสังเกตสีผมมันจะ
แค่ปก
แค่เฉดเดียว
แค่ปกติเดทก็ จำใครไม่ค่อยได้แล้วครับ เพิ่งรู้เนี่ยชื่อว่าไข่ดาวไข่เจียวหรืออะไรเนี่ย
ลองไปคุยดูไหมครับ
สองไข่ สองไข่
เรียกกันสองไข่นะ ใช่ใช่สองไข่นะ
สองไข่ก็แยกไม่ได้เราไม่รู้ว่าคนไหนคือคนไหนแล้วเรียกสองไข่
อ๋อสองไข่แยกไม่ได้ ปกติแยกไม่ออกเหรอครับ
ไม่ ถ้าไม่พูดก็แยกไม่ออกหรอกครับ
อ๋อ
หรือไม่ก็ถ้าเกิดไม่ใส่ชุดแบบเปิดหลังหน่อยก็แยกไม่ออก
อ๋อ
เปิดหลังอะถึงแยกออกเพราะเห็นรอยสักเขาสักคนละลายแต่ที่เหลือเหมือนกันหมด
ใช่
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง อะไรอ่ะ มีคนทำเหมืองเยอะเหรอ วิ คุณแหลมไปทำเหมืองว่า เชดมีเอไปทำด้วย
เหล็กเราปิดรับไว้เหรอ
เหล็กลับนะครับ เราปิดแค่ทองกับไม้ป่ะ
ว้า
อัปเปอร์น่าจะลงผิดป่ะ เหมือนเรายัง
ทำไมผู้หญิงคนหนึ่งเขาแต่งตัวน่ารักน่ารักกันจังเลยครับ
ต้องดูว่าอัปเปอร์
ไม่ได้แต่งยังไงมันก็ไม่ได้อะ มันก็ไม่เข้าอ่ะ
ฮาเดส
อะไรคือ
renovate อะไรอ่ะ
renovate การแต่งตัว
renovate
ทำไมอ่ะ
พูดบ้านเลยฮัลโหล
แล้วได้แต่งอย่างนี้มันไม่น่ารักตรงไหน
เออไม่น่ารักตรงไหนเอาปากกามาวงสิ
เนี่ยไม่น่ารักตรงไหน
เออให้เอาปากกามาฝนสิ
ฮะ
อ๋อเหรอไม่ใช่เหรอ
ดูดิ
เออดูดิ
คุมโทนจะตายเห็นไหมขาวดำ
ใช่ครับ
ขาวดำแดงคุมโทนจะตาย
ใช่เออ
เออไม่น่ารักตรงไหนเอาปากกามาฝนสิ
ไปหมดเลยป้าเลยไม่เข้าใจไหมมันชนกันอะชนกันไปชนกันมา
ของมาส่งเอาทองแดงมาส่ง
ออกเวรแล้วอันนี้เราใครอ่ะ ฮัลโหล โอเคได้เลย ได้เลย
ไปผมน่าจะถ้ามาซ้อม
<laughs>
แต่ว่าผมอุ้ย
โอ้โห โอ้ อ้า เป็นซิ หนูโดนแกล้งคืนน่ะ เยอะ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  ด้วย
A few moments later.
ได้เลยเซนเซ ได้เลยพูดแค่นี้ว่าได้เลยอย่าให้เดทกลับไปแค่นั้นแหละ
มันหมายความว่าไม่ได้จริงๆ เราหรอ
ได้เลย อ่ะ ฮะ อะไรอ่ะ
อยู่ดีก็พุ่งออกมา
ฮะ เดมาไอ้นี่ถ่ายสเก็ตเล่นนะครับ
อ๋อโอเคโอเค ไอ้นี่เมื่อกี้เห็นล่วงเมื่อกี้เห็นล่วง
ใช่ เอ้าเซนเซมาทำอะไร
ไปจกปูนเสร็จแล้วเหรอครับ
จกปูนมาเหรอจ๊ะ ฮะ
ฮะ
หาอยู่เลย
เซนเซ เยี่ยมมาก อะไร เซ็นเซ็น
ฮาเดสจกปูนมาหรือเปล่า
อะไรนะครับ
ฮาเดสจกปูนมาหรือเปล่า
เปล่าครับ
ตรวจหน่อยได้ไหม
เซ็น
พิรุธนะเราอ่ะฮะ
ครับ เดทกำลังกลับไปครับ อะจกปูนอะไรหรอเดทไม่ได้จกครับ
ถึงสภาขออนุญาตคนตัวนะครับ
ใครจะไปอ่ะ บ้าปะ ใครจะไปก่อน ใครจะไปก็ไปที ใครจะไปอ่ะคุณตำรวจ
เธอมาได้ทันเวลาพอดียังกับรู้ใจเธอมาได้ตรงเวลาพอดียังกับนัดกันไว้มาทันเวลาที่ฉันคิดถึงสักคนก็กลายเป็นเธอ Yeah.